ปานปรี
ปานปรีใช่ค่ะ
นะครับ ปิดท้ายด้วย ทัศนะของสสว่าไม่เห็นเสียดายเลยนะเก่งก็ไม่เสียดาย
<chuckles> เพราะเขาไม่ได้มีบทบาทอะไรในพรรค
เออ
<chuckles>
คือนี่แบบที่บอกว่าสะท้อนเลยว่าเออเนี่ยนะ เหมือนอะไรอะลิงได้แก้วอะนะ ลิงได้แก้วอะเออก็ไม่รู้คุณค่าหรอกนะแต่ทีนี้ประเด็นสำคัญที่จะต้องคิดกันต่อคุยกันต่อแล้วคนก็กำลังคุยกันว่า
อืม
ที่คุณปานปรีออกเนี่ยตัดสินใจลาออกเนี่ย โอเคส่วนหนึ่งมาจากการที่รู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยไม่ได้รับการให้เกียรติที่ดีแล้วก็อยู่ไปก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ ใช่ไหม
อืม
แล้วมันก็มีข่าวเรื่องว่ามีคนของ
ค่ะ
ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงอะไรต่างๆมีการสั่งงานข้ามหัวกันไปหลายต่อหลายเรื่อง นะและมันมีประเด็นอื่นอีกไหมที่คุณปานปรีก็คิดว่าเอออยู่ต่อไปนะ แหม
อืม
ฉันอาจจะเดือดร้อนด้วย เพราะกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะก็เป็นกระทรวงยุทธศาสตร์สำคัญที่จะเอื้ออำนวย
ค่ะ
ประโยชน์ให้กับคนบางคนที่มีอำนาจเหนือรัฐบาลนี้ได้
อืม
ถ้าคุณปานปรีไม่ใช่นักการเมืองประเภทใช่ครับนายครับได้ครับ
การลาออก เออใช่
จัดการให้ครับ
แล้วก็ถ้าพอเห็นแบบนี้ก็คงไม่ใช่ลักษณะที่ว่าไม่เป็นไรไม่มีตำแหน่งรองนายกแต่ฉันก็ยังเกาะเก้าอี้รัฐมนตรีเอาไว้
อืม
ซึ่งก็ไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะไม่ตัดสินใจลาออกเพราะว่าไม่มีตำแหน่งรองนายกเนี่ยนะคะ
ครับ
คือเมื่อวานเนี่ยก็ไปอ่านคอลัมน์อะไรตามประสาตามเรื่องตามราว แล้วก็ไปเจออยู่2คอลัมน์ซึ่งฉันคิดว่ามีมุมมองที่น่าสนใจมากนะเอาคอลัมน์แรกก่อน คอลัมน์แรกเนี่ยคอลัมน์ของคุณผักกาดหอมคือเหตุผลของคุณปานปรีที่ลาออกสำคัญเนี่ยก็คือบอกว่าเป็นเพราะว่า ถูกออกจากตำแหน่งรองนายก การทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพียงอย่างเดียวโดยที่ไม่มีตำแหน่งรองนายกเนี่ยมันยากในการทำงาน คุณผักกาดหอมเนี่ยเขาก็เลยไปหาข้อมูลว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีคนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพียวๆ โดยที่ไม่ได้เป็นรองนายกเนี่ยมีไหม อันนี้เราเอาเรื่องนี้ก่อนนะซึ่งก็ปรากฏว่า มีค่ะ มีนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหลายท่านที่ไม่ได้เป็นรองนายก มีใครบ้าง มี เช่น รัฐบาลของคุณชวนหลีกภัย ตอนนั้นมีคุณทักษิณชินวัตรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ไม่ได้นั่งควบเก้าอี้รองนายก รัฐบาลชวน2มีคุณสุรินทร์พิศสุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพียงตำแหน่งเดียว หรือแม้แต่รัฐบาลของคุณทักษิณไม่ว่าจะเป็นคุณกันตทีสุภมงคลหรือคุณปรีชาเลาหะพงษ์ชนะก็นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเก้าอี้เดียว แล้วก็เป็นแบบนี้ต่อเนื่องมาหลายรัฐบาลค่ะทั้งรัฐบาลของคุณสมัคร คุณสมชายคุณอภิสิทธิ์ หรือจนถึงคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่มีการนั่งควบ จนกระทั่งมารัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี่แหละที่มีคุณดอนปรมัตถ์วินัยนั่งควบ คือที่เอาข้อมูลนี้มาให้ฟังเพราะอะไรคุณผักกาดหอมเขาก็เลยวิเคราะห์ว่าฉะนั้นสาเหตุที่คุณปานปรีลาออกทันทีหลังจากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง อาจจะไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวก็ได้
อืม
อาจจะมีเรื่องอื่นที่มีความร้ายแรงในทางการเมือง อาจจะไม่ใช่เรื่องน้อยใจที่ถูกปรับออกจากเก้าอี้รองนายกก็ได้ แล้วสาเหตุมาจากอะไร คุณผักกาดหอมก็เลยวิเคราะห์ว่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่คุณปานปรีพูดไม่ได้ก็เป็นได้นะคะคล้ายๆกับคุณบุญทรงที่เคยอยู่ในสถานการณ์กูพูดไม่ได้ นะคะและเนี่ยก็มีการเชื่อมโยงไปถึงว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ที่มันมีความ ค่อนข้างชัดเจนและก็เกี่ยวข้องกับบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็คือกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ที่
อืม
กำลังจะได้กลับมา ก็อาจจะมีผลหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่อันนี้เป็นเพียงการตั้งข้อวิเคราะห์นะคะทีนี้ไปอีกคอลัมน์หนึ่ง อีกคอลัมน์หนึ่งเนี่ยอยู่ใน Manager Online คอลัมน์นี้เนี่ยนะคะก็คือคอลัมน์ข่าวปนคนคนปนข่าว เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่า คือคุณปานปรีเนี่ย เป็นสายตรงของนายหญิงแห่งบ้านจันทร์ส่องหล้า เคยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์สมัยรัฐบาลของคุณทักษิณเป็นผู้แทนการค้าไทยและก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคีย์แมนเศรษฐกิจของพรรค เขาก็เลยวิเคราะห์ว่าคือด้วยความแบบเป็นบุคคลที่มีความสำคัญน่ะเป็นคนที่มีความสำคัญแล้วก็มีความใกล้ชิดกับตระกูลนี้ นะคะ ในช่วงของการจัดตั้งรัฐบาลอาจจะเป็นไปได้ว่านายใหญ่ยังวุ่นวายอยู่กับเรื่องที่ทำอย่างไรเมื่อกลับมารับโทษแล้วไม่ต้องนอนคุกจึงยังไม่ได้มาบริหารจัดการว่าใครจะอยู่ตรงไหนอย่างไรในครม.เศรษฐาดังนั้นอำนาจจึงอยู่ในมือของนายหญิงอย่างเต็มที่
อืม
คุณปานปรีจึงได้เป็นรองนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแต่จนถึงตอนนี้นายใหญ่ มีอิสระเต็มที่แล้วตำแหน่งรองนายกของปานปรีจึงถูกริบไป แล้วเขาบอกแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าเรื่องตำแหน่งรองนายกกับปานปรีนั้นว่ากันว่าในช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ เขาได้รับการทาบทามให้นั่งรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์แต่ก็ได้มีการเสนอเงื่อนไขขอควบเก้าอี้รองนายกด้วยเมื่อไม่ได้ตามที่ขอไปเขาก็ไม่รับตำแหน่งใดๆอันนี้ก็เลยมีข้อมูลประมาณว่าเนี่ยอาจจะเป็น ความตั้งใจตัวตนของคุณปานปรี
อืม
ที่เป็นแบบนี้ก็ได้ เช่นกันในครั้งนี้ถ้าการปรับครม.โดยไม่ริบตำแหน่งรองนายกของคุณปานปรีไปให้กับคุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงการคลังคนใหม่ปัญหานี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นอีกทั้งในช่วงที่ผ่านมาเขาโดนล้ำเส้นจากคนต่างสายในการทำงานที่กระทรวงการต่างประเทศซึ่ง คุณปานปรีก็ไม่มีอำนาจต่อรองเท่าใดนักเพราะว่าไม่มีสสอยู่ในมือนะคะอันนี้เป็นข้อมูลประกอบนะที่มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาถึงเบื้องลึกเบื้องหลังการลาออกของคุณปานปรีนะคะ
อืม ครับ มันมีอีกข้อมูลอีกมุมหนึ่งนะอันนี้เกี่ยวข้องกับการทำงานในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของ ความขัดแย้งในเมียนมานะอันนี้ที่ผมได้ข้อมูลมาเนี่ยนะครับ คือคุณปานปรีเนี่ยนะเรื่องพม่าเนี่ยนะครับมันมีการ แต่งตั้งอนุกรรมการประสานงานในเรื่องนี้นะเพราะว่า คุณปานปรีได้รับการประสานจากทางอาเซียนให้ช่วยเลือกคนที่จะมาประสานเรื่อง เมียนมาเนี่ยและคนที่จะเลือกได้เนี่ยนะครับก็คือนายกกับรองนายก ทีนี้พอคุณปานปรีซึ่งเดิมเป็นรองนายกด้วยเนี่ย นะได้เป็นแค่รัฐมนตรี อย่างเดียวก็ไม่สามารถที่จะตั้งคณะอนุกรรมการได้ในขณะเดียวกันเนี่ย คณะอนุกรรมการชุดที่ว่าเนี่ยคุณปานปรีได้ทาบทามเตรียมคนไว้หมดแล้ว เหลือเพียงแค่ตัวแทนจากฝ่ายความมั่นคง นะก็คือทหารกับทางสภาความมั่นคงเท่านั้นที่จะจัดส่งคนเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย พอ ไม่ได้เป็นรองนายกบทบาทตรงนี้ก็หายไปคนที่ไปทาบทามเขาไว้คุณนึกสภาพดิว่าผมเนี่ยไปติดต่อคนไว้เยอะแยะหมดแล้วถึงเวลาเนี่ยผม ไม่มีอำนาจเรื่องนี้แล้ว มันเสียหายไง แล้วนี่เป็นเรื่องงานของประเทศชาติบ้านเมืองนะอันนี้เรื่องหนึ่งนะครับคือคุณปานปรีก็จะ แทบจะมีบทบาทที่ลดลงหรือแทบจะไม่มีเลยในเรื่องการเจรจากับ การแก้ไขปัญหาของเมียนมาหรือของพม่านะ อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องการออกพาสปอร์ต ให้ นางสาวยิ่งลักษณ์นะเพื่อที่จะเดินทางกลับมาที่เมืองไทยนะแบบ ที่ทักษิณบอกว่าจะมาเล่นสงกรานต์อะไรต่างๆเนี่ย คุณปานปรีเองเนี่ยก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเผือกร้อนนะแล้วก็เอาจริงๆก็ไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่ นะแต่ว่าทางฝั่งของ คุณทักษิณเนี่ยนายทักษิณเนี่ยต้องการที่จะ เร่งรัดตรงนี้ นะ ข่าวบอกว่าคุณปานปรีเนี่ยเห็นว่าควรจะเริ่มถ้าจะทำก็ควรจะทำช่วงปลายปีเพราะว่าถ้ามาเร่งรัดตอนนี้มันดูไม่เหมาะสมเพราะว่า หลายๆอย่างปัญหาของรัฐบาลมันยังไม่เข้าที่เข้าทาง นะถ้าจะทำกระบวนการต่างๆก็ทำให้มันเป็นไปตามขั้นตอนนะคือมันมีหลายๆเรื่องรวมกัน นะฟางหลายๆเส้นรวมกันเนี่ยพอเส้นสุดท้ายมาปุ้งเนี่ยมันก็อูฐบอกไม่ไหวแล้วนะไปดีกว่าแล้วการไปของคุณปานปรีเนี่ยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่จังหวะที่ดีงามมากนะเพราะว่าเห็นไหมฮะ ความเสียหายอะไรด้านลบทั้งหมดไปอยู่ที่รัฐบาลคุณเศรษฐาหมดเลย